การส่งออกเดือน มิถุนายนนะครับ อยู่ที่ 24,000 นะครับ 24,000 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับหรือ 24,826 ล้านเหรียญสหรัฐ นะครับก็ ติดลบ 6.4% นะครับ แล้วก็ สำหรับในภาพรวมนะครับถ้าดูเรื่องของการส่งออกนะครับดุลการค้านะครับแล้วก็ การนำเข้าด้วยก็จะเห็นได้ว่าสำหรับเดือนมิถุนายนเนี่ยครับเราได้ดุลอยู่ที่ 57.7 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ แล้วก็มีมูลค่าการนำเข้านะครับ 24,000 ล้าน นะครับ 24,768 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแต่ถ้าดูทั้ง 6 เดือนนะครับเราก็ยังขาดดุลอยู่นะครับตามตัวเลขที่เห็นนะฮะ นี่ก็เป็นเรื่องของส่งออกนำเข้าแล้วก็ดุลการค้านะครับ สำหรับ การส่งออก 6 เดือนแรกหรือครึ่งปีนะของ 66 ถ้าดูตัวเลขทั้ง 6 เดือนเนี่ยนะก็จะเห็นได้ว่านะครับเราส่งออกไปอยู่ที่ 100,000 นะครับ 41,170 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับ ก็ประมาณ 4.7 ล้านล้านบาทนะครับ ลดลง 5.4% นะครับนี่ก็เป็นตัวเลข 6 เดือน แน่นอนครับว่าปีนี้ที่เรา เพิ่งรับทราบกันไปในการแถลงของผมเมื่อสักครู่เนี่ยนะก็จะเห็นได้ว่ามีการ ติดลบอยู่นะครับ ตามที่บอกไปแล้วแต่ถ้าลองเปรียบเทียบนะดูว่าในเดือนมิถุนายนที่เราลบ 6.4 เนี่ยนะครับดูกับประเทศที่ส่งออกหลักๆที่เป็นคู่แข่งของเราเนี่ยก็จะเห็นได้ว่าเขาเยอะกว่าเรานะครับ2ดิจิตแล้วหนักๆเลย20 กว่าเปอร์เซ็นต์ก็มีทั้งไต้หวันอินเดียอินโดนีเซียมาเลเซียนี่ก็ลบเกือบ 20% คือ 18.4 สิงคโปร์ก็ลบ 14.9 นะครับจีนก็ 13.9 นะครับดังนั้นนะครับตรงนี้เราก็ ไม่น่าตกใจอะไรนะครับขอ ยังไงช่วยประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับว่าเราเองนะครับถึงแม้จะติดลบทุกเดือนมานะครับแต่ก็ยังน้อยกว่าเพื่อนๆนะครับยังไงลองไฮไลท์ตรงนี้สักนิด นะฮะ <laughs> นะครับเพราะว่าอยากให้เห็นตรงนี้จริงๆนะครับแล้ว ถ้าเราดูนะครับอันนี้ก็อยากให้ พี่ๆน้องๆทุกคนนะครับลองไฮไลท์สักนิดหนึ่งนะเพราะว่าตัวเลขถ้าเราดูนะครับอย่าไปดูแค่ตัวเลขติดลบ นะครับเราอย่าไปเน้นอย่าไป เชิงพาดหัวว่าลบอีกแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับต่อเนื่องลองดูดีๆนะครับเฉลี่ยเนี่ยนะครับ6เดือนเนี่ยของเราเองเนี่ยนะครับที่เราส่งออกเลยอยู่ที่ประมาณ 23,500 ล้านเหรียญสหรัฐ นะ ฟังดีๆนะครับ6เดือนเนี่ยเราเฉลี่ยอยู่ที่ 23,500 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็ในส่วนของ ก่อนโควิดเนี่ย ที่เราก่อนที่เราประสบปัญหาเนี่ยเฉลี่ยต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25,000 ล้านเหรียญสหรัฐ พูดง่ายๆว่าณปัจจุบันเองยังดีกว่าช่วงก่อนโควิดอีก ในเชิงมูลค่านะครับในเชิงมูลค่าแล้วสาเหตุที่ติดลบ 6.4% เนื่องจากว่า เดือนนี้ของปีที่แล้ว ก็สูงปี๊ดเลยฐานสูงนะครับก็คือ 26,000 26521 ล้านเหรียญ 26,521 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับจึงเป็นอะไรที่ดูแล้วก็ติดลบอีกเพราะฐานสูงพูดง่ายๆนะครับของ ปีที่แล้วในเดือนนี้นะดังนั้นนะครับก็อยากให้ดูในเชิงมูลค่ากันนิดนึงนะครับเพราะเนื่องจากว่าที่ผมบอกนะครับเมื่อกี้เนี่ย6เดือนเฉลี่ยอยู่ที่ 23,500 ล้านเหรียญสหรัฐนะครับแล้วก็ ก่อนโควิดเนี่ยเราก็จะอยู่ประมาณต่อเดือนเนี่ยอยู่ที่ประมาณ 25,000 นะครับแต่เดือนนี้เราทำได้ถึง 24,000 นะครับก็ถือว่าเป็นอะไรที่ การทำงานระหว่างรัฐกับเอกชนในที่การในการผลักดันการส่งออกเราถือว่าเราโอเคนะครับเป็นที่น่าพอใจนะถึงแม้ว่าเปรียบเทียบออกมากับเดือนปีที่แล้วเดือนนี้ก็จะติดลบนะครับนะก็ยังโอเคอยู่ในมุมมองของกระทรวงพาณิชย์แล้วยิ่งเปรียบเทียบกับประเทศอื่นๆนะครับที่มีการติดลบนะก็เรายังอาการ น้อยกว่าเขานะครับอาการน้อยกว่าเขานะครับ Top 10 นะครับอยู่ที่รัสเซียนะครับอันดับ1เลยนะครับ100กว่าเปอร์เซ็นต์นะฮะ144% นะครับแอฟริกาใต้ 39.1 นะครับซาอุดิอาระเบีย 35.9 นี่ก็เป็นตัวอย่าง อีกอันหนึ่งที่เห็นได้ชัดเลยนะครับว่ามีการขยายตัวสูงในซาอุดิอาระเบีย นะครับสวิตเซอร์แลนด์ 19.3 ฮ่องกง 17.6 นะครับออสเตรเลีย 17.5 เม็กซิโก 16.6 สหราชอาณาจักร 8.8 นะครับจีน 4.5 แล้วก็ญี่ปุ่น 2.6% ความต้องการของสินค้าเกษตรนะครับยังมีอยู่นะครับแล้วก็ยังมีอยู่อย่างต่อเนื่องด้วยนะครับมีการเจริญเติบโตนะครับซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับก็เป็นเรื่องของเกี่ยวข้องกับเรื่อง food security ของแต่ละประเทศด้วยนะครับนอกจากนั้นนะครับในเรื่องของ ประเทศผู้นำเข้าต่างๆเนี่ยมีการกระจายการนำเข้านะครับเพื่อทดแทนกับแหล่งเดิมที่มีปัญหาด้านการผลิตอยู่ นะครับพอกระจายมาปุ๊บเนี่ยแน่นอนเราก็ได้รับอานิสงส์ตรงนี้นะครับเราก็คิดว่าในช่วง6เดือนหลังเนี่ยน่าจะเป็นอะไรที่มีสถานการณ์ที่ดีขึ้นกว่านี้นะครับ ทั้งที่ตอนนี้ก็ไม่ได้แย่นะก็ไม่ได้แย่นะครับ นอกจากนั้นนะครับในเรื่องของการเจริญเติบโตของเทรนด์ในเรื่องของสิ่งแวดล้อมนะครับเรื่องท่องเที่ยวนะครับแล้วก็การที่ปัญหาด้านวัตถุดิบเริ่มคลี่คลายลงไปบ้างนะครับมันก็จะเป็นปัจจัยที่ ทำให้เราเนี่ยมี ตัวเลขที่น่าจะดีขึ้นนะครับในเชิงมูลค่านะครับสำหรับเดือนถัดๆไป หลักๆใหญ่ใจความเลยนั่นคือเรื่องภูมิรัฐศาสตร์นะครับสำหรับประเทศที่ อยู่ในมุมต่างๆของโลกซึ่งมี action อะไรต่างๆออกอาการอะไรกันต่างๆเนี่ยมันก็จะทำให้เกิดความผันผวนทางเศรษฐกิจนะอันนี้ก็เป็นอะไรที่เราทราบกันดีอยู่แล้วและมันก็กระทบอยู่ในปัจจุบัน